โอ๊ย ปวดท้อง ต้องกลับบ้านไปกินยาแล้วเนี่ย โอ้ ไหนดูซิ ยาแก้ปวดท้องอยู่ไหนเนี่ย อ่ะ นี่ไง หึ ยาสีแปลกๆปะเนี่ย ไหนดูวันหมดอายุสิ หืม นี่มันหมดอายุแล้วนี่ เดี๋ยวนะ แล้วยาอื่นล่ะ ไม่นะ นี่ก็หมดอายุ นั่นก็หมดอายุ ตายละ ต้องไปทิ้งแล้วเนี่ย
หยุด จะทิ้งยาหรอ รู้ไหมว่าการทิ้งยามีวิธีการทิ้งที่เฉพาะนะ เพราะถ้าหากเราทิ้งยาไม่ถูกวิธีจะเกิดการปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อม และส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตได้ งั้นเรามาดูกันว่าการทิ้งยาแต่ละรูปแบบมีวิธีการทิ้งอย่างไร ไปดูกัน
สำหรับแนวทางในการทิ้งยาที่หมดอายุหรือเสื่อมสภาพ ในประเทศไทยสามารถทำได้ 2 วิธีดังต่อไปนี้ค่ะ วิธีที่ 1 นะคะ คือการส่งคืนยาให้กับสถานที่ที่มีจุดรับทิ้งยาค่ะ เช่น โรงพยาบาล ร้านยา หรือสถานที่รับกำจัดยาค่ะ หากในพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ ไม่มีสถานที่ให้บริการทิ้งยา เราสามารถทำการทิ้งยาได้โดยวิธีที่ 2 คือการนำยาออกจากบรรจุภัณฑ์และนำมาผสมกับวัสดุที่ไม่สามารถรับประทานได้ค่ะ เช่น กากกาแฟ ทราย โดยที่เราไม่ต้องทำการทุบหรือบดเม็ดยานะคะ จากนั้นทำการปิดให้มิดชิด และนำไปทิ้งในถังขยะสีแดง หรือถังขยะอันตรายนั่นเองค่ะ และสำหรับตัวบรรจุภัณฑ์นะคะ ให้ทำการทำลายข้อมูลที่สำคัญก่อนการทิ้งยาค่ะ อันได้แก่ชื่อผู้ป่วย ชื่อโรงพยาบาล ชื่อยา และขนาดใช้ยานั่นเองค่ะ
นอกจากยาแล้ว เข็มฉีดยาก็ต้องทิ้งให้ถูกวิธีด้วยนะ ถ้าทิ้งไม่ถูกวิธี เข็มฉีดยาอาจทำให้เกิดการบาดเจ็บ และการแพร่กระจายของเชื้อโรคที่ติดต่อทางสารคัดหลั่งหรือว่าเลือดได้ โดยขั้นตอนแรกต้องสวมปลอกเข็มกลับอย่างระมัดระวัง ขั้นตอนที่ 2 ให้นำไปเก็บรวบรวมในภาชนะที่ป้องกันการแทงทะลุ และการกัดกร่อนของสารเคมี รวมถึงภาชนะจะต้องมีฝาปิด และสามารถเคลื่อนย้ายได้โดยที่ผู้ขนส่งไม่ต้องสัมผัสกับเข็ม โดยมีตัวอย่างภาชนะดังนี้ ขั้นตอนที่ 3 นำภาชนะดังกล่าวไปทิ้งยังสถานพยาบาลใกล้บ้าน หรือสถานที่ทิ้งเข็ม อย่างจุดรับขยะมูลฝอยอันตรายของเทศบาลหรือว่าอบต.และอย่าลืมระบุข้อความว่า ขยะติดเชื้อแหลมคม บนภาชนะบรรจุให้ชัดเจนก่อนทิ้งด้วยนะคะ
ทีนี้ก็รู้วิธีทิ้งยาที่ถูกต้องแล้วใช่ไหม งั้นอย่าลืมทิ้งยาให้ถูกต้องเพื่อความปลอดภัยของสิ่งแวดล้อมและสิ่งมีชีวิตนะ